ลมหนาวพัดโชยมาอย่างเยือกเย็น พาเอาความหวังครั้งสุดท้ายที่จะได้ไขปริศนาของสามสถานที่แห่งนี้ให้จางหายไปกับเกล็ดหิมะแรกของฤดูหนาว ฉัน ธาม นักสำรวจเรื่องลี้ลับที่บ้าบิ่นที่สุดเท่าที่เคยมีมา ได้รับการติดต่อจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยนาม ให้เข้ามาสำรวจสามสถานที่ที่ร่ำลือกันว่ามีเรื่องราวเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่ สถานที่แรกคือ โรงละครร้างเมโลดี้ ซึ่งเคยเป็นศูนย์รวมความสุข แต่บัดนี้กลับถูกทิ้งร้างมานานหลายทศวรรษ ชาวบ้านเล่าว่าในคืนที่เงียบสงัด จะได้ยินเสียงเพลงเศร้าๆ ดังแว่วมาตามลม และบางครั้งก็เห็นเงาตะคุ่มของหญิงสาวในชุดราตรีสีขาวปรากฏตัวอยู่บนเวที ธามเดินเข้าไปในโถงทางเข้าที่เต็มไปด้วยฝุ่น ความมืดมิดและความเงียบสงัดโอบล้อมราวกับมีชีวิต มือของธามค่อยๆเลื่อนไปตามผนังที่เย็นเฉียบ จู่ๆ ก็มีเสียงสะอื้นเบาๆ ดังมาจากด้านใน ความรู้สึกหนาวเหน็บที่ไม่ได้มาจากอุณหภูมิภายนอก แล่นพล่านไปทั่วร่าง หัวใจของธามเต้นแรงขึ้น เขาค่อยๆก้าวเข้าไปในห้องแสดงที่มืดมิด ทันใดนั้นเอง แสงสลัวจากดวงจันทร์ที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างที่แตก ชี้ไปยังเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางโรงละคร บนเก้าอี้มีเพียงกระเป๋าถือใบเก่าวางอยู่ ธามค่อยๆเปิดมันออก ข้างในพบเพียงรูปถ่ายใบหนึ่ง เป็นภาพของหญิงสาวที่กำลังยิ้มอย่างสดใส แต่เบื้องหลังของเธอกลับเป็นภาพของโรงละครที่กำลังถูกไฟไหม้ ธามขนลุกซู่ นี่ไม่ใช่แค่โรงละครร้าง แต่เป็นร่องรอยของโศกนาฏกรรมที่ถูกลืมเลือน สถานที่ที่สองคือ สะพานคำสาปแห่งสายน้ำ สะพานเก่าแก่ที่ทอดข้ามแม่น้ำอันเชี่ยวกราก ว่ากันว่าหากใครก็ตามที่เดินข้ามสะพานนี้ในยามค่ำคืน จะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของตนเอง แล้วบางครั้งก็มีมือเย็นเฉียบมาคว้าแขนเอาไว้ ธามก้าวขึ้นไปบนสะพาน ความรู้สึกหนักอึ้งเข้าครอบงำ ราวกับมีใครบางคนกำลังจับจ้องมาจากเงามืดของป่าทึบที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนพายุ เสียงน้ำในแม่น้ำดังกระหึ่มจนน่าหวาดกลัว ธามพยายามตั้งสติและเดินต่อไป ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองอย่างแผ่วเบา ธาม ธาม เสียงนั้นมาจากเบื้องล่างของสะพาน ธามก้มลงมอง เห็นเพียงผิวน้ำที่กระเพื่อมไหวอย่างผิดปกติ แต่เมื่อแสงจันทร์ส่องลงมาอย่างจัง เขาก็เห็นเงาสะท้อนที่น่าขนลุก เงาสะท้อนนั้นไม่ใช่ของเขา แต่เป็นเงาของชายชราคนหนึ่งที่กำลังยืนอยู่บนสะพานในอดีต สวมใส่เสื้อผ้าที่ขาดวิ่น และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ธามรีบวิ่งออกจากสะพานทันที หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมานอกอก สถานที่สุดท้ายคือ บ้านร้างกลางป่าสน ที่นี่เป็นที่เล่าลือกันว่า เคยเป็นบ้านของนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ที่ทำการทดลองลับๆในห้องใต้ดิน จนเกิดอุบัติเหตุประหลาดขึ้น ธามมาถึงหน้าบ้านที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ เสียงลมหวีดหวิวหลอดผ่านหน้าต่างที่แตกบานแล้วบานเล่า เมื่อธามเปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่ปะทะคือกลิ่นอับชื้น และกลิ่นสารเคมีที่ยังคงค้างอยู่ ผนังทุกด้านเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนประหลาดประหลาดๆและอุปกรณ์ที่ดูเหมือนมาจากโลกอื่น ธามค่อยๆเดินสำรวจไปทั่วบ้าน จนมาถึงประตูห้องใต้ดินที่ดูเหมือนถูกล็อกไว้อย่างแน่นหนา เขาสังเกตเห็นรอยเลือดแห้งกรังรอบๆขอบประตู เมื่อธามออกแรงงัดประตู เสียงเอียกอาดดังสนั่นจนกระทั่งประตูเปิดออก ด้านล่างเป็นโถงที่มืดมิด มีเครื่องจักรขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางห้อง พร้อมกับหลอดแก้วที่บรรจุของเหลวสีดำข้น ธามรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเครื่องจักรนั้น จู่ๆ ไฟก็กระพริบถี่ๆ และมีเสียงเครื่องจักรทำงานดังขึ้นอย่างรุนแรง ธามเห็นภาพฉายวูบวาบอยู่บนผนัง เป็นภาพของชายคนหนึ่งกำลังกรีดร้องอย่างทรมาน ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด ธามเพิ่งตระหนักว่าเขาไม่ได้มาสำรวจบ้านร้าง แต่กำลังยืนอยู่ท่ามกลางศูนย์กลางของการทดลองที่ผิดมนุษย์ ที่นี่คือสถานที่ที่ความลับอันน่าสะพรึงกลัวของมนุษย์ถูกเปิดเผย และมันกำลังจะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกมา